ไม่มี พี่น้อม
หืม
มันวางไม่ได้
วางอะไร
ต้องหันกลับมาดู
<laughs> น่ารักจังเลย
<laughs>
<laughs> น่ารักจังเลย
ทำไงอ่ะ
มันต้องเป็นไอ้นั่นน่ะเตาอันใหญ่อ่ะ
<laughs> มันจะไม่เน่าใช่ปะ
<laughs> มันน่าจะไม่เน่า
ไม่เป็นไร เอาตัวน้อยไปวางก่อนก็ได้ <laughs> โอ้ ใกล้อยู่เหมือนกันนะนี่ พี่น้อง
เอ้ย
<laughs> มันโฉบพี่น้องต่อหน้าต่อตาหนูเลย <laughs> โฉบแบบ
กูลงมามึงก็สวบเลยแหละ
โฉบแบบโฉบอะ
เอ๊ะ
หนูได้เหยื่อแล้วนะพี่น้องจะตีมันไหม
แขนตี
หนูให้พี่น้องหย่อนเหยื่อ
เอ้ยพี่เนี่ยแหละเหยื่อ
อ่ะ อันนี้ <laughs>
อ้าว มาแล้วมาแล้วแทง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 
อ้าว
เออ
ได้แล้วเหรอ
เออ
<laughs> หนูเก็บแล้ว เฮ้ยหนูเจอ metal ore เจอก้อนแหล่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 ที่ไหน คนที่ไหน
เลข
ใช่ เหล็กแร่เหล็กแร่เหล็ก
เอ้ย